คุณแม่ของเพื่อนลูกชายเขาก็จะมีคำถามให้เราอยู่เสมอว่าแบบทำยังไงทำไมถึงสนิทกับลูกชายทำไมลูกชายถึงรักแล้วก็เป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าคุณแม่จะรู้สึกว่าการเข้ากับลูกชายมันยากแต่สำหรับตัวเองจะแบบว่าง่ายมากอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ลูกชายอายุ ยี่สิบ แล้วแต่ว่าสนิทกับแม่มากคุยกับแม่ทุกอย่างใกล้ชิดกันมากบอกเลยว่าเวลาไปกับลูกชายอ่ะ เดินจูงมือกันเลยอ่ะเดินจูงมือคุยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกังวลว่าสิ่งที่เราเป็นของเราจริงๆอะแบบคนอื่นก็จะนึกว่าแบบ เฮ้ย เขาเลยนะสร้างภาพหรือเปล่าอ่ะแต่จริงๆคือกับลูกชายนี่ บอกรักกันเป็นประจำกอดกันอะไรอย่างเงี้ยจูงมือเดินช้อปปิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าคุณปลูกอะไรคุณก็จะได้แบบนั้นเพราะครอบครัวมันคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งก็ที่พ่อแม่นั่นแหละ